ฮัดสัน อ็อตโต้กุนซือคนใหม่ของทีมชาติไทยเดินหน้าปฏิวัติทัพ ช้างศึก ทันทีหลังประกาศรายชื่อผู้เล่นที่ถูกเรียกตัวเตรียมทีมในเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งหนึ่งในประเด็นที่สร้างความฮือฮามากที่สุดคือ การเปิดฉากเรียกแข้งลูกครึ่งเชื้อสายไทยต่างชาติถึง 9 รายเข้ามามีส่วนร่วมในทีมถือเป็นการเคลื่อนไหวที่สร้างความตื่นเต้นในวงการฟุตบอลไทยอย่างมาก เพราะนั่นไม่ใช่เพียงแค่การเสริมทัพเพื่อเพิ่มคุณภาพของทีมชาติ แต่ยังเป็นสัญญาณขององค์การเปลี่ยนแปลงในยุคใหม่ ที่ไทยตั้งเป้าจะยกระดับตัวเองขึ้นไปเขย่าเวทีเอเชียอย่างแท้จริง ความเคลื่อนไหวของฮัดสันถือว่าไม่ธรรมดา เพราะตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งเขาได้แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนว่า ฟุตบอลทีมชาติไทยจะต้องไม่หยุดอยู่แค่ระดับอาเซียนอีกต่อไป เป้าหมายของเขาคือการสร้างทีมที่มีความแข็งแกร่งทั้งเชิงเทคนิคและร่างกาย ด้วยการผสมผสานระหว่างนักเตะไทยแท้กับผู้เล่นลูกครึ่งที่เติบโตในระบบฟุตบอลยุโรป เพื่อยกระดับความเร็วความแข็งแกร่งและแนวทางการเล่นให้เทียบชั้นกับชาติชั้นนำของเอเชีย 9 แข้งลูกครึ่งที่ถูกเรียกมาครั้งนี้มีทั้งหน้าใหม่และผู้เล่นที่เคยมีประสบการณ์ในยุโรป พวกเขามีสายเลือดไทยจากคุณแม่หรือคุณพ่อ และหลายคนกำลังเล่นอยู่ในลีกต่างประเทศ บางรายถึงขั้นอยู่ในสโมสรระดับสูงของยุโรป การได้เข้ามาร่วมทัพในครั้งนี้จึงไม่เพียงเพิ่มมิติใหม่ให้กับทีมชาติ แต่ยังเป็นแรงกระเพื่อมให้แฟนบอลรู้สึกถึงความหวังครั้งใหม่ ชื่อแรกที่แฟนบอลให้ความสนใจมากคือ ลูคัส เฮมอวิกกองหลังลูกครึ่งไทยสวีเดนที่เล่นอยู่ในสวีเดนเขามีรูปร่างสูงใหญ่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีและมีจังหวะอ่านเกมที่เฉียบคม จุดนี้เองที่ฮัดสันมองว่าจะเข้ามาเติมเต็มจุดอ่อนของทีมชาติไทยในแนวรับที่มักจะเสียประตูจากลูกตั้งเตะอยู่บ่อยครั้ง นอกจากนี้ยังมีคริสเตียนศรีพงษ์กองกลางเชื้อสายไทยเยอรมันที่เล่นอยู่ในลีกกลางของเยอรมัน แต่เป็นนักเตะที่ขึ้นชื่อเรื่องพละกำลังและการจ่ายบอลแม่นยำ เป็นสไตล์ที่ทีมชาติไทยยังขาด ในแนวรุกฮัดสันได้เรียกมาคัส โทมัส ลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 21 ปีที่ปัจจุบันเล่นอยู่กับทีมเยาวชนของสโมสรในพรีเมียร์ลีก อังกฤษเขาเป็นกองหน้าที่มีความเร็วสูงและจบสกอร์เฉียบคม เป็นสไตล์ที่คล้ายกับธีรศิลป์ในยุคหนุ่ม แต่มีความฟิตและสปีดที่เหนือกว่า ในขณะที่ปีกฝั่งซ้ายอย่างเควินจันทราลูกครึ่งไทยเดนมาร์กก็ถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ถูกจับตามอง เขามีทักษะการลากเลื้อยที่ยอดเยี่ยมและเล่นได้ทั้งริมเส้นซ้ายและขวา ฮัดสันกล่าวหลังประกาศรายชื่อว่า ฟุตบอลยุคใหม่ต้องมีความหลากหลาย เราต้องกล้าที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ การดึงลูกครึ่งเข้ามาไม่ได้หมายความว่าเราจะลดคุณค่าของนักเตะไทยแท้ แต่มันคือการสร้างการแข่งขันที่ดีภายในทีม ทุกคนต้องพัฒนาไปพร้อมกัน คำพูดนี้สะท้อนแนวคิดที่ชัดเจนของกุนซือชาวบราซิลที่เชื่อในพลังของความแตกต่าง เขามองว่าการรวมกันของนักเตะที่เติบโตในระบบต่างกันจะช่วยยกระดับทีมให้แข็งแกร่งขึ้นทั้งในเชิงเทคนิคและจิตวิทยาการเล่น อีกหนึ่งรายที่น่าสนใจคือดานี่สีทองลูกครึ่งไทยสเปนวัยเพียง 19 ปีที่เติบโตในอะคาเดมี่ของบียาเรอัล เขามีจุดเด่นในการ control บอลและมองเกมได้เฉียบคม ฮัดสันต้องการใช้เขาในบทบาทกองกลางตัวเชื่อมระหว่างเกมรุกและรับ ซึ่งถือเป็นตำแหน่งสำคัญที่ทีมชาติไทยมักขาดผู้เล่นที่มีสมดุลระหว่างสองมิตินี้ การเรียกแข้งลูกครึ่งทั้ง 9 รายครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการทดลอง แต่คือแผนระยะยาวของฮัดสันในการสร้างทีมชาติไทยยุคใหม่ที่สามารถต่อกรกับทีมระดับเอเชีย เช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ หรือซาอุดีอาระเบียได้อย่างแท้จริง เขาต้องการทีมที่เล่นด้วยระบบและความเข้าใจเกมในระดับสูง มีวินัยและความเข้มข้นในทุกนาที ซึ่งเป็นสิ่งที่ฟุตบอลไทยขาดมานาน แฟนบอลจำนวนมากในโซเชียลต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือทีมชาติไทยในฝัน เพราะเป็นการรวมเอาพลังจากหลายเชื้อชาติที่มีสายเลือดไทยมาไว้ในทีมเดียว ความคาดหวังจึงสูงมาก โดยเฉพาะเมื่อโปรแกรมทีมชาติไทยในเดือนพฤศจิกายนนี้ จะต้องเจอกับทีมระดับเอเชียตะวันตก ซึ่งเป็นบททดสอบสำคัญว่าการเปลี่ยนแปลงของฮัดสันจะเห็นผลเร็วแค่ไหน อีกด้านหนึ่งการเรียกนักเตะลูกครึ่งเข้ามายังเป็นแรงผลักดันให้นักเตะไทยแท้ต้องยกระดับฝีเท้าของตัวเอง เพื่อไม่ให้เสียตำแหน่งในทีมการแข่งขันภายในทีมที่สูงขึ้นย่อมส่งผลดีต่อภาพรวมของทีมชาติในระยะยาว เพราะเมื่อทุกคนต้องต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง ผลลัพธ์ที่ออกมาย่อมเป็นพลังบวกต่อทั้งทีม ในขณะที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเองก็สนับสนุนแนวทางนี้เต็มที่ เพราะมองว่าเป็นจังหวะสำคัญในการขยับสู่ยุคใหม่ของฟุตบอลไทย ไม่ใช่แค่เล่นเพื่อชนะในอาเซียน แต่ต้องมีเป้าหมายใหญ่คือการไปฟุตบอลโลกในอนาคต ซึ่งการมีผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในลีกยุโรปย่อมช่วยยกระดับคุณภาพของทีมชาติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เดือนพฤศจิกายนนี้จึงถือเป็นเดือนแห่งการเปิดฉากยุคใหม่ของทีมชาติไทยอย่างแท้จริงฮัดสันไม่ได้เพียงแค่เรียกนักเตะมาซ้อม แต่เขากำลังสร้างระบบใหม่ตั้งแต่การเล่นบอลจากแดนหลังการเพรสซิ่งที่เป็นทีมและการเคลื่อนที่โดยไม่ต้องพึ่งพาแต่ตัวเด่นอย่างชนาธิปหรือธีรศิลป์เท่านั้น เขาต้องการให้ทีมเล่นด้วยระบบมากกว่าชื่อเสียง ความหวังครั้งนี้อาจเป็นก้าวสำคัญที่สุดของทีมชาติไทยในรอบหลายปี หาก9แข้งลูกครึ่งเหล่านี้สามารถปรับตัวเข้ากับนักเตะไทยในประเทศได้อย่างลงตัว ความฝันที่จะเห็นทีมชาติไทยกลับมาเป็นพลังเขย่าเอเชียอีกครั้งก็ไม่ไกลเกินจริง และนี่คือจุดเริ่มต้นของทีมชาติไทยยุคฮัดสัน ที่เต็มไปด้วยพลังความมุ่งมั่นและความเชื่อว่าสายเลือดไทยไม่ว่าจะเติบโตที่ไหน หากมีหัวใจรักชาติย่อมสามารถรวมพลังสร้างตำนานบทใหม่ให้เกิดขึ้นได้อีกครั้ง บนเส้นทางที่ชื่อว่า ศักดิ์ศรีของช้างศึก ที่กำลังจะกลับมาสะเทือนเอเชียในเดือนพฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอน